สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูเออีกครั้ง วันนี้เราจะมาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูเอจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทยนะคะ สระในภาษาไทยมีทั้งหมด 21 รูป 21 เสียง โดยแบ่งเป็นสระเสียงเดี่ยว 18 เสียง และสระผสมอีก 3 เสียง นักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า 21 รูป 21 เสียงมีอะไรกันบ้าง งั้นเรามาสนุกกับการออกเสียงสระในภาษาไทยกันนะคะ โดยครูจะอ่านออกเสียงคนแรก และนักเรียนอ่านออกเสียงตามครูกันนะคะ งั้นเราไปเลยนะคะ สระอะ เรียกว่าวิสัญชนี สระอา เรียกว่าไม้ข้าง สระอิ เรียกว่าพินทุอิ หรือพิณอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ เรียกว่าตีนเหยียด สระอู เรียกว่าตีนคู้ สระเอะ สระเอ เรียกว่าไม้หน้า สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ เรียกว่าไม้โอ สระออ สระอ หรือเรียกว่าตัวอ สระเออ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอื้อ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอ อันนี้เรียกว่าไม้ม้วน สระไอ อันนี้เรียกว่าไม้มลาย นักเรียนลองสังเกตนะคะ สระไอไม้มลาย หัวเขาจะแตกออก ส่วนสระไอไม้ม้วน หัวเขาจะวนเข้าข้างในนะคะ ต่อไปสระเอา อันนี้อ่านว่ารึ หรือเรียกว่าตัวรึ ตัวรึตัวนี้หัวจะเข้าข้างในนะคะ ส่วนอันนี้อ่านว่าตัวรือ ตัวรือตัวนี้จะหัวเข้าข้างในเหมือนกัน และมีสระอาตามหลัง ส่วนอันนี้อ่านว่าลึ ลึตัวนี้หันหัวออก ส่วนตัวนี้อ่านว่าลือ ลือตัวนี้ก็หันหัวออกเหมือนกันนะคะนักเรียน และที่สำคัญก็มีสระอาเหมือนกัน อย่าสับสนกันนะคะ อันนี้อ่านว่ารึหัวเข้า ส่วนตัวนี้ลึหัวออก อันนี้ตัวรือ หัวเข้า มีสระอา อันนี้ตัวลือ หัวออก มีสระอาเหมือนกัน อย่าสับสนกันนะคะนักเรียน ต่อไปเราไปชมคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงกันนะคะ
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอื้อ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ
นักเรียนอย่าลืมกลับที่จะไปฝึกฝนในการอ่านออกเสียงและเขียนนะคะ เปิดเทอมเราจะมาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ